สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมนะครับ พบกับทีมในงาน Power of Fantastic Celebration นะฮะ สองศูนย์สองห้า นะครับ เวทีคอนเสิร์ตที่รางน้ำนะฮะ มีเคาน์เตอร์สำหรับปล่อยยานอวกาศด้วยนะฮะ โอ้ แข็งแข็ง แข็ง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  เวทีคอนเสิร์ตจะเปิดนะฮะ เปิดโชว์คอนเสิร์ตทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยนะครับ ศิลปินก็จะมาร้องรำร้องเต้นนะครับ กันเต็มคาราเบลนะครับ บริเวณเวทีคอนเสิร์ตแห่งนี้นะครับ เรามาเก็บบรรยากาศช่วงช่วงที่เขายังไม่โชว์นะครับ ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตที่สูงประมาณนึงนะครับ สำหรับนักแสดงศิลปินนะครับ ที่จะขึ้นมาตั้งวงเล่นดนตรีสดกันนะครับ ก็จะมีมุมสวยๆถ่ายรูปนะครับ ข้างๆก็จะเป็นสนามโกคาร์ทนะครับ นี่คือเป็นด้านหลังเวทีนะครับ ต้นคริสต์มาสแสนสวยประจำเทศกาลปีใหม่นะครับ สองศูนย์สองห้า นะฮะมีแสงสีเสียงสปอตไลท์นะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงบริเวณหัวมุมนะครับ ตรงข้ามกับลานกุชชี่นะครับ แล้วก็ตรงหัวมุมตรงข้ามกับ Member Corner นะฮะ ก็จะมีช็อป Butterbear นะครับ เป็นจุดที่อยู่ปลายทางของ hallway นะฮะน้องหมีเนยก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ช็อปจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับ มัมหมี่ท่านไหนนะครับ สนใจจะมาช้อปปิ้งสินค้าของ Butterbear นะครับ ก็มาที่ King Power รางน้ำได้เลยนะครับ อยู่มุมตรงข้ามกุชชี่เลยนะฮะสินค้าของ Butterbear นะครับ หรือน้องหมีเนยนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับสามารถเลือกช็อปได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เคาน์เตอร์ Butterbear นะครับ สติกเกอร์ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ สติกเกอร์นะครับ ราคาดูได้จากตามป้ายเลยนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่น่าจะเป็นแก้วนะครับ tumbler เนี่ยหกร้อยเก้าสิบเนี่ยนะครับ คุกกี้เซตนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น Butterbear คุกกี้สอดไส้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ signature ของเขาเลยนะครับ เป็น Butter Sand คุกกี้เซตห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้จะเป็นทุเรียน Butter Sand คุกกี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ข้างบน ห้าร้อยห้าสิบ ข้างล่างก็ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น durian butter sand นะครับ อันนี้เป็น foldable shopping bag นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเบาๆนะครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ พี่น้องมัมหมีนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ถัดมาจะเป็น signature อีกแล้วนะครับ เป็น Festival นะฮะ Festive Tin Box นะฮะ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ลองอ่านข้อความดูนะครับ มันจะเป็นคุกกี้กล่องละ หกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ครับ ก็จะเป็นกล่องหนักๆนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ หกเก้าห้า นะครับ ส่วนคุกกี้เซตนะครับ เป็น signature ของเขาเหมือนกันนะครับ เอ่อ เป็นหน้าตาเหมือน Seasonal Adventure Storybook นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเบียร์ช็อกโกแลต red velvet นะครับ maple butter เอ่อ butter อะไรเนี่ย บัตเตอร์สกอตนะครับ แล้วก็ milk butter cookie นะครับ เป็น seasonal นะฮะ ด้านหลังกล่องนะครับ ไม่ต้องไปถึง เอ็มสเฟียร์แล้วนะครับ มาที่ King Power ก็ได้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ คุกกี้ เซตละ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆ มีน้องหมีเนยนะครับ อยู่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ อยู่หน้าร้านนะครับ สามารถช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็นั่งพักทานได้นะครับ ท่านไหนไม่อยากจะไปเบียดคนที่สาขา เอ็มสเฟียร์นะครับ ก็แวะมาที่รางน้ำได้นะครับ ไม่ต้องเบียดผู้คนนะครับ ส่วนน้องหมีเนยจะมาวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพอหอมปากหอมคอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ